ซีรีส์คำนวณตาดดอกเบีย้ยเงินฝากหัวข้อท็ปปิกวันนี้ฝากเงิน2 0 0 0 0บาทกับแคมเปญเงินฝากเพื่อเรียกพิเศษ7เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ1.41%ต่อปีนะครับฝาก2 0 0 0 0บาทจะได้ดอกเบีย้ยเท่าไหร่บุคคลธรรมดารับดอกเบีย้ยเต็มไม่เสียภาษีเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กดซับสไคร้คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาดูแคมเปญเงินฝากเพื่อเรียกพิเศษ7เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยนะครับ ฝากต่ำกว่า10บล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ยเทยบเท่าเงินฝากประจำ1 4 1ต่อปีฝากตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ1 4 7ต่อปีนะครับมาดูรายละเอียดกันเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ1 0 0 0 0บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการละฝากสูงสุดการคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน ยอดเงินฝากต่ำกว่า10ล้านบาทให้อัตราดอกเบีย้ย1.2ซต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ1.41ต่อปียอดเงินฝากตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยร้อยละ1.25ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ1.47ต่อปีอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามเงินฝากแต่ละรายการไม่ใช่เยอะจากยอดเงินฝากรวมสะสมเรียลลักการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1- ถึงส1เ กรกาคม2568นะครับเป็นแคมเปญของเดือนนี้เท่านั้นนะเงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ7เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจํานวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทถิดเรียกณวันที่ถอนในตาต่ําสุดเพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนครบ7เดือนภาษีน่าจ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีนะ่ให้จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรก,การลงรับอัตราดอกเบีย้ยเมื่อฝากครบ7เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนอัตราดอกเบีย้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์เอาไว้ณวันที่เปิดบัญชีนะครับ คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากพเพื่อเรขพิเศษ7เดือนเงินต้น2 0 0 0 0บาทดอกเบีย้ยห2รหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ1.41%ต่อปีนะครับจำนวนวัน2 1 2วันดอกเบี้ยรับ1 3 9่สบาท40สบตังรับไปแต่ดอกเบียบบบยเบ้ยนี้ไปเลยนะครับดอกเบีย้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายรับดอกเบีย้ยเต็มๆไม่เสียภาษีนะครับ สรุปเงินต้นนะครับ20,000บาทบวกดอกเบีย้ย139สบาท40สตังค์เป็น2 1 1 3 9บาท40สตังค์รับไปเลยก่อนจากการนะครับซีรีส์คำนวณตาดอกเบีย้ยจะมาในทุกๆวันนะครับจะผัดเปลี่ยนบุิเวนแคมเปญเด็เดๆแคมเปญโดนมาพูดคุยกันโดยเฉพาะนะครับแคมเปญเงินฝากพิเศษเศษ7เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำา 1. ของธนาคาร ออมสินนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวเราจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มาคำนวณกันก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรืยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงน้นอย่างนี้นะครับ จำมาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำมาไว้นะครับสแกน QR Code โคอย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตัวสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิชาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม้า,มมาบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ